22 นาทีค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะหลังจากที่กลุ่มญาติวีรชนค่ะได้ออกมาแสดงออกนะคะกับมติของปปช.ที่มองว่าเป็นมติที่อัปยศนะคะแล้วก็จะเรียกร้องทวงถามความเป็นธรรมต่อไปซึ่งเรื่องนี้คุณจตุพรก็มีความคิดเห็นด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งก็เห็นด้วยกับกรณีการเดินเท้าทวงถามความยุติธรรมของเหล่าบรรดาญาติวีรชนนะคะส่วนกรณีที่หลายคนออกมาอุ้มนายพิสิทธิ์บอกว่าก็อุ้มไปค่ะคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ได้กล่าวในรายการมองไกลออกอากาศผ่าน YouTube นะคะว่าเห็นด้วยกับญาติวีรชนคนตายจากเหตุสลายการชุมนุมในปี 53 ที่ลุกขึ้นมาทวงถามความเป็นธรรมซึ่งเป็นสิทธิที่สมควรทำแล้วก็ขอร้องให้ประชาชนเดินตามเส้นทางกระบวนการยุติธรรมศาลอาญาพิสูจน์สาเหตุการตายในเหตุสลายการชุมนุมในวันที่ 10 เมษายนถึง 19 พฤษภาคมปี 53 โดยระบุชัดเจนว่า 6 ศพวัดปทุมวนารามเกิดจากเจ้าหน้าที่ทำตามคำสั่งของสอช.และศาลยังระบุด้วยว่าไม่มีชายชุดดำแต่คณะกรรมการปปช.กลับบอกว่าผู้ปฏิบัติงานต้องรับผิดชอบต่อการตายนั้นโดยยกคำร้องข้อกล่าวหานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการสลายการชุมนุมจึงเป็นการเลือกปฏิบัติแล้วก็แตกต่างจากการเล่นงานนายสมชายวงศ์สวัสดิ์กับพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีในกรณีความตายของผู้ชุมนุม2ศพจากเหตุสลายการชุมนุมหน้ารัฐสภาในวันที่ 7 ตุลาคมปี 51 ประธานนปช.บอกนะคะว่าการเรียกหาความยุติธรรมให้คนตายยังต้องรอการพิจารณาเขตอำนาจศาลในคดีฆ่าคนตายโดยเล็งเห็นผลซึ่งศาลอุทธรณ์ได้นัดอ่านคำสั่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งจะเป็นเส้นทางที่ต้องเดินของประชาชนผู้รักประชาธิปไตยและญาติของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุสลายการชุมนุมถือว่ายังไม่หมดความหวังเสียทีเดียวนะคะฟังเสียงคุณจตุพรค่ะ
เรายังไม่ได้หมดหวังกันเลยทีเดียวครับ แต่เราก็ยังมีเส้นทางที่เราจะสามารถยังจะเดินกันได้อยู่ต่อไป ผมรู้ว่า แม่ของวีรชนพ่อของวีรชนลูกของวีรชน ทุกคนมีความเจ็บปวดรวดร้าว พลเอกประวิตรเนี่ยนะครับ ท่านโชคดีเนี่ยนะครับที่ลูกไม่ไปตาย แต่เนี่ยนะครับ มีพ่อแม่ ร่วมร้อยชีวิตที่เขาไปตาย และเขาไม่ได้รับความยุติธรรม เพียงแค่ไปเรียกร้องให้มีการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน ไม่มีการยึดหน่วยงานราชการ แม้แต่เพียงแห่งเดียว แต่ปรากฏว่าการชุมนุมเนี่ยนะครับในปี 2556 ต่อ 57 นั้น ยึดทำเนียบทุกกระทรวงทบวงกรม บริหารราชการแผ่นดินก็ไม่ได้ กลายเป็นว่าเป็นการชุมนุมที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ อย่าถามหาเรื่องความยุติธรรมครับ แต่นี่เป็นการตอกย้ำซึ่งความเจ็บปวดทั้งปวง ท่านเตรียมการปฏิรูปในอนาคต 20 ปีข้างหน้า แต่น้ำตาของคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยครับลูกไปตาย เพราะถูกฆ่านั้นเนี่ย น้ำตาเขาเนี่ยนะครับ ไม่สามารถกำหนดได้ในเวลา 20 ปีหรอก เขาเจ็บปวดวันไหน เขาก็ร้องไห้วันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การจัดกิจกรรมเพื่อจะบอกดวงวิญญาณของลูกเนี่ย ก็เป็นความรู้สึกของคนที่เป็นแม่
จากนี้นะคะคุณจตุพรก็ยังได้บอกอีกนะคะว่าการเคลื่อนเพื่อที่จะทวงความเป็นธรรมให้กับลูกที่ตายในการสลายการชุมนุมเป็นสิทธิ์ของญาติ ที่ประกาศแล้วก็การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้ไปล้มอำนาจรัฐแล้วก็ไม่ได้ไปล้มรถไฟไทยจีนหรือว่าโครงการอื่นที่ผู้นิยมชมชอบที่มีผู้นิยมชมชอบนะคะแต่ว่าญาติวีรชนนั้นเจ็บปวดกับคนที่ฆ่า แล้วก็ลอยนวล มีหน้าตาในสังคมขณะนี้รวมทั้งวีรชนคนตายนั้นก็ไม่ต้องการเงินแต่ต้องการประชาธิปไตยเมื่อมีการจ่ายเงินชดเชยให้กับญาติคนตายกลับมีการขัดขวางแต่เงินที่ใช้ฆ่าคนตายจำนวนมากหลายเท่าตัวกลับไร้เสียงต่อต้าน คุณจตุพรบอกนะคะว่าพวกตนเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าปปช.จะให้ความยุติธรรมแต่การทิ้งมรดกบาปก่อนที่จะหมดอำนาจอย่างจงใจของปปช.ชุดเก่าที่นำโดยนายวิชามหาคุณย่อมทำให้เกิดความรู้สึกกับญาติคนตายอย่างแน่นอนดังนั้นจึงอย่าได้แปลกใจกับประเทศนี้ที่สามารถทำอะไรได้หมดแบบไร้ความละอาย กรณีการทำปฏิทินแขวนข้างฝายังแจก ยังเป็นเรื่องนะคะ ถึงขั้นบางฝ่ายเนี่ยทำได้อีกบางฝ่ายทำไม่ได้แล้วอธิบายตำหนิถึงการใส่รูปตัวเองว่าไม่มีใครทำทั้งที่การทำปฏิทินแบบไม่ใส่รูปตัวเองนั้นมีแต่บริษัทเหล้าเบียร์ที่ทำอยู่เป็นปกติด้วยการนำนางแบบมาถ่ายรูปโป๊บนปฏิทินสิ่งเหล่านี้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลและมนตรีประจำสำนักนายกกลับไม่สงสัยถึงความเหมาะสมนะคะ นี่ไงนี่เนี่ยเป็นภาพตอนที่ตันแจก ที่เอามาขึ้นเมื่อสักครู่นะคะ กลับไม่สงสัยเลยหรือว่าที่ไม่สงสัยเพราะว่าเป็นภาพที่มีความสำคัญและมีความหมายกับคนในชาติ ก็เลยไม่
แต่สำหรับดิฉันไม่มีนะคะ ภาพที่คุณตันไปแจก
จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่มีความหมาย
มองว่ามันเป็นเรื่องศิลป์คือมันแล้วแต่คนมองจริงนะคะอาจจะเป็นศิลปะแต่ความเหมาะสมอะหนึ่งตันถูกประณามแน่ๆจากสังคมว่าคุณไปแจกแบบเนี้ยแล้วมันเข้าข่ายนะพรบการโฆษณาเครื่องดื่มมึนเมาอะค่ะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนั้นอะ
ก็มีกฎหมายกำหนดอยู่
ใช่ผิดชัดเจนแต่กลับอ้าวตอนนั้นทำไมไม่ออกมาพูดอะเสร็จปุ๊บพอแจกปฏิทินรูปของอดีตสองอดีตนายกเป็นเรื่องเป็นราวห้ามแจกปลดออกแล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงคือมันกลายเป็นเรื่องแต่ว่าอันนี้ดิฉันว่าประเด็นเนี่ยมันเริ่มซาละเพราะมันก็เลยช่วงปีใหม่มาแล้วแต่สิ่งที่คุณจตุพรเองก็สนับสนุนนั่นก็คือการออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับญาติแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าการออกมาครั้งนี้ของญาติเนี่ยมันไม่ได้ไปกระทบหรือว่าเป็นการล้มรัฐบาลหรือเป็นการไปกระทบทำให้ชะงักงันเรื่องของรถไฟไทยจีนแต่เขาเนี่ยเรียกร้องในกระบวนการแล้วก็แนะนำนะคะมันยังเหลืออีกขยักหนึ่งที่เป็นความหวังในทางหนึ่งก็คือการที่ไปยื่นอุทธรณ์ที่ศาลในกรณีที่ต้องดำเนินคดีอาญานั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็มีที่จริงแล้วมีอยู่2สำนวนด้วยกันสำนวนแรกก็ปปช.อย่างที่ได้ทราบข่าวกันไปนี่แหละ
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
อันนั้นก็ตีตกไปเป็นที่เรียบร้อยมติ7-0ยังคงมีความหวังอยู่อีกนะคะเกี่ยวกับสำนวนหนึ่งที่อยู่ในชั้นอุทธรณ์อยู่นะขณะนี้นะคะมาดูค่ะสำหรับในตอนนี้เองเรื่องที่ปปช.มีมติ7-0ออกไปส่งท้ายปีเก่าในปี58เลยนะคะในตอนนี้ลามไปถึงต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยชาวโลกนะคะให้ความสนใจแล้วก็จับตาเกี่ยวกับกรณีนี้เป็นพิเศษโดยเฉพาะองค์กร Human Rights Watch นะคะได้มีการออกแถลงการประณามกรณีปปช.ที่ยกคำร้องกรณีสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงในปี 53 พร้อมกับระบุนะคะว่ารัฐบาลไทยล้มเหลวในการพิสูจน์ถึงความยุติธรรมภายในประเทศไทย องค์กร Human Rights Watch นะคะสำนักงานใหญ่ออกแถลงการประณามกรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ยกคำร้องเอาผิดนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตผู้อำนวยการสอช.และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาอดีตผู้บัญชาการทหารบกสั่งสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 นายแบรด อดัมผู้อำนวยการ Human Rights Watch ประจำภูมิภาคเอเชียชี้ว่าปปช.ได้แสดงออกอย่างชัดเจนที่จะปกป้องกองทัพและนักการเมืองที่สั่งสลายการชุมนุมทั้งที่หลักฐานเป็นที่กระจ่างว่ามีประชาชนรวมทั้งแพทย์อาสาแม้กระทั่งผู้สื่อข่าวได้เสียชีวิตจากอาวุธของเจ้าหน้าที่เป็นจำนวนมาก ส่วนรัฐบาลไทยก็ล้มเหลวในการพิสูจน์ว่าประเทศมีกระบวนการยุติธรรมที่เป็นไปตามหลักนิติรัฐและมีความจริงใจในการสร้างความปรองดองในชาติ ทั้งนี้ยังชี้ด้วยนะคะว่ากระบวนการสอบสวนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันได้มีการนำตัวคนเสื้อแดงทั้งแกนนำและประชาชนเข้าสู่กระบวนการการเอาผิดเป็นจำนวนมากแล้วแต่กลับยังไม่มีการนำตัวเจ้าหน้าที่ผู้กระทำความผิดมาเข้าสู่กระบวนการลงโทษแม้แต่รายเดียวแม้จะสามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตของประชาชนในเหตุการณ์ได้แล้วถึง36ศพว่ามาจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ทหาร ไม่ใช่แค่ในประเทศเท่านั้นแล้วนะคะองค์กร Human Rights Watch นะคะก็ออกมาเลยนะคะออกมาประณามสำหรับการทำหน้าที่ของปปช.ในประเทศไทยค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะมาสนทนาประเด็นดังกล่าวเหล่านี้นะคะกับที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยตอนนี้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับคุณสุนัยผาสุขนะคะสวัสดีค่ะคุณสุนัยคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะจากกรณีดังกล่าวที่ปปช.มีการตีตกรวมถึงกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันในการหาผู้ที่จะมารับผิดชอบผู้ที่ได้สลายการชุมนุมที่ผ่านมาคุณสุนัยมีความคิดเห็นอย่างไรจนถึงกระบวนการณขณะนี้คะ
ในทัศนะของ Human Rights Watch นะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปี 53 เนี่ยมันเป็นความรุนแรงทางการเมืองแต่เราเห็นว่าในส่วนที่จะเอาตัวคนผิดเนี่ยซึ่งเป็นผู้ก่อความรุนแรงและก่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนมาลงโทษเนี่ยมันมีการเลือกข้างอย่างชัดเจนว่าทางฝั่งผู้ชุมนุมไม่ว่าจะเป็นแกนนำก็ดีจะเป็นมวลชนก็ดีนะครับหรือคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกองกำลังติดอาวุธที่เราเรียกว่าชายชุดดำก็ดีเนี่ยคนเหล่านี้ถูกขึ้นบัญชีดำเนินคดีตั้งข้อหาร้ายแรงต่างๆนานาหลายคนก็ติดคุกอยู่นะครับแต่ว่าพอมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่เป็นคู่กรณีอย่างชัดเจนก็คือทางซีกรัฐบาลในขณะนั้นและกองกำลังที่ปฏิบัติการก็คือกองทัพทหารเนี่ยนะฮะ กลับไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยนะครับถ้าเกิดเราดูในส่วนของผู้ที่ลงมือจริงๆก็คือตัวทหารที่เป็นผู้เหนี่ยวไก แล้วก็ผลการไต่สวนการตายก็ชี้ชัดแล้วก็มีคนจำนวนมากเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีอาวุธอยู่ในมือในจังหวัดที่เขาถูกยิงนะครับบางคนก็เป็นเด็กนะครับบางคนก็เป็นคนที่มายืนดูบางคนก็เป็นช่างภาพบางคนก็เป็นอาสาพยาบาลเนี่ยถูกยิงตายโดยกระสุนที่มาจากฝั่งทหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่กลับไม่มีความพยายามใดๆที่ชัดแจ้งเลยนะครับที่จะชี้ตัวว่าแล้วทหารหน่วยไหนล่ะทหารคนไหนล่ะผู้บังคับบัญชาในสนามในขณะนั้นคือใครล่ะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบกับการเสียชีวิตนี่คือส่วนของทหารนะครับซึ่ง
ค่ะ
Human Rights Watch เราใช้คำที่ค่อนข้างแรงนะครับก่อนหน้านี้ว่าการที่ทหารซึ่งมีกล้องส่องกล้องเล็ง กำลังสูงเนี่ยติดอยู่กับปืนตัวเองสามารถมองได้ว่าใครมีปืนไม่มีปืนใครเป็นคนร้ายใครเป็นพลเรือนเนี่ยแต่ก็ยังตัดสินใจลั่นกระสุนยิงจนคนเหล่านั้นตายเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็นการฆาตกรรมเลือดเย็นแต่เอาผิดทหารไม่ได้เลย
ค่ะ
นะฮะพอยกระดับขึ้นมาเป็นผู้สั่งการผู้ออกนโยบายซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นแย้งกับปปช.
ค่ะ
ปปช.บอกว่า การตัดสินใจของสช.ในขณะนั้นที่มีคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพคุณอนุพงษ์เนี่ยเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมแล้วสอดคล้องกับหลักสากล Human Rights Watch เนี่ยเรามีหลักฐานแล้วเราก็ทำรายงานออกมาเราชี้ให้เห็นว่าปฏิบัติการนั้นเนี่ยได้นำมาสู่หนึ่งก็คือการใช้กำลังอย่างไม่เหมาะสมเกินเลยกว่าเหตุแล้วคนที่ตายคนที่เจ็บจำนวนมากเนี่ย เป็นคนที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาเป็นคนที่มีอาวุธหรือก่ออันตรายกับใครและดันไปยิงเขาเนี่ยสช.ควรจะต้องปรับเปลี่ยนแนวทางแต่กลับไม่มีการปรับเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติแต่ยิ่งยกระดับไปยังแนวทางที่นำไปสู่การเสียชีวิตมากขึ้นนั่นคือจากเหตุการณ์ 10 เมษายนเนี่ยยกระดับไปสู่การประกาศพื้นที่เขตกระสุนจริง
ค่ะ
ซึ่งทำให้คนตายมากมายมีการเอา sniper พลซุ่มยิงพลแม่นปืนไปอยู่ตามที่สูงและยิงคนลงมาเนี่ย มันไปในทางที่ตรงข้ามกับทัศนะของปปช.เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่า Human Rights Watch เราก็เลยตั้งคำถามว่ามีการสมคบคิดระหว่างองค์กรต่างๆหรือไม่ในประเทศไทยที่จะปกป้องไม่ให้มีการเอาผิดกับทั้งทหารในระดับปฏิบัติการและตัวผู้กำหนดนโยบายและผู้บังคับบัญชากองทัพครับ
อืม ค่ะ
คุณสุนัยมองยังไงคะที่ทางปปชเนี่ยได้มีการอ้างคำพิพากษาของศาลนะคะว่าการชุมนุมของกลุ่มนปชเนี่ยไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบตามรัฐธรรมนูญจะเป็นเหตุจำเป็นที่ทำให้สอชเนี่ยค่ะใช้มาตรการในการขอคืนพื้นที่ได้ไหมคะ
Human Rights Watch ยืนยันมาตลอดนะครับว่าถึงแม้จะมีผู้ชุมนุมบางกลุ่มนะครับใช้ความรุนแรงนะครับหรืออาจจะมีกองกำลังติดอาวุธที่เรียกว่าชายชุดดำเนี่ยคงอยู่แต่นั่นไม่ใช่เช็คเปล่านะครับให้สอช.และทหารเนี่ย สามารถสังหารประชาชนได้การใช้กำลังของเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงสลายการชุมนุมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่มีการประกาศเขตกระสุนจริงแล้วเนี่ยเรามองว่าสภาพแล้วก็สภาพการเสียชีวิตของคนนะครับแล้วก็พอเราไปดูว่าแต่ละคนนั้นเป็นใครเนี่ยเราจะเห็นว่าคนเหล่านั้นถูกยิงอย่างอำมหิตแล้วก็ไม่ได้มีการแยกแยะไม่ได้คือกลายเป็นว่าคำสั่งสช.ที่บอกว่าให้ใช้กระสุนจริงยิงผู้ก่อการร้ายยิงคนที่จะมาทำอันตรายเจ้าหน้าที่ยิงคนที่จะมาทำลายประชาชนแต่ไปไปมามาเนี่ยเหยื่อของคนที่ถูกยิงจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับกลายเป็นคนบริสุทธิ์กลายเป็นเด็ก อย่างน้องเชอเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเนี่ย
ค่ะ
ชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการชุมนุมแค่ไปยืนดูก็ถูก sniper ยิงแล้วคนที่จะเข้าไปช่วยน้องเชอก็ยังถูกยิงเข้าไปอีกนะครับหรือพยาบาล